พี่น้อง ที่เคารพรักทั้งหลาย นี่อยู่ปากเกร็ดกันทั้งหมดหรือเปล่าเนี่ย เอาคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง ที่อยู่ในเทศบาลนครปากเกร็ดช่วยตบมือหน่อยครับ คนที่ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งตบมือหน่อยครับ ก็ไม่เป็นไรครับคนไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งแต่มีสิทธิ์ช่วยครับ มีสิทธิ์ไปช่วยกัน จริงๆแล้วผมก็อยู่ปากเกร็ดนะ10 กว่าปีเกือบ20 ปีแล้ว แต่ว่า ชื่ออยู่กรุงเทพ แต่จะย้ายชื่อมาอยู่ปากเกร็ดกลัวว่าจะเป็นคนบ้านนอก ก็เลยชื่ออยู่จตุจักร คนกรุงเทพ วันนี้เดินทางมาจากจันทบุรีครับพี่น้อง มาจากอำเภอโป่งน้ำร้อนนู่น เพราะเมื่อวันศุกร์ไปจัดแข่งขันชกมวยชิงแชมป์โลก ไม่รู้ใครดูบ้างหรือเปล่าไม่รู้ก็ถ่ายทอดสดทาง ช่องเจ็ดสี เมื่อวันศุกร์ วันเสาร์เมื่อวานก็ ยังทำงานไม่เสร็จ อยู่ที่บ้าน พอวันนี้ ก็ยังไงยังไงก็ ต้องมาช่วยพี่สมบูรณ์สนิท เพราะว่านัดหมายกันไว้แล้ว แต่ว่าวันนี้มีสองเวทีอีกเวทีหนึ่งเขาตั้งเวทีอยู่ไอ้แยกกิ่งแก้ว เขาก็โทรศัพท์ไปบอกว่า ยังไงยังไงก่อนจะถึงปากเกร็ดมาแวะกิ่งแก้วก่อนเขาว่างั้น ก็เลยแวะที่กิ่งแก้ว แต่ไม่ใช่เป็นเวทีหาเสียงนะครับ เขาเป็นเวทีเตรียมพร้อมวันพรุ่งนี้จะไปฟังศาลไต่สวนจะถอนจตุพรหรือไม่ถอน ก็เลยแวะไปที่นั่นหน่อย เสร็จแล้วก็รีบขึ้นทางด่วนมา เพื่อที่ จะมาบอกกับพี่น้อง ว่าทำไมต้องเลือกสมบูรณ์สนิท เราเลือกคนอื่นไม่ได้เหรอ เลือกเบอร์อื่นไม่ได้เลยเบอร์5ประหยัดไฟดี <laughs> ผมกำลังจะบอกเหตุผลกับพี่น้องว่า ทำไมต้องเลือกเบอร์3สมบูรณ์สนิท ผมนั่งฟังอยู่ข้างหลัง วิภูแถลงพัฒนาภูมิไทยเพื่อนผมเนี่ยแหละ แกก็บอกว่า มีอาจารย์คนหนึ่ง สอนผิด2 บวก 2บอกว่าทุกคนต้องบอกว่า5แต่มีนักเรียนคนหนึ่งนี่ชื่อสมบูรณ์สนิทบอก4 2 บวก 2มันเป็น4ครับ แต่พี่น้องฟังเผินๆ พออ่านว่าเอ๊ะมันจะหมายความว่ายังไงเนี่ย ก็หมายความว่า ไอ้คนที่รู้จักผิดรู้จักถูกนั่นแหละครับน่าเลือกที่สุดครับ ถ้าผิดแล้วกูไม่เอา แม้จะตายก็จะยอม เอาถูกเข้าไว้2 บวก 2คนไปไหนแล้วมันได้5มันต้องได้4แม้จะเอาไปประหารก็ยอม พี่น้องที่เคารพครับ วันนี้ประเทศไทยของเราเนี่ย กำลัง เอาเรื่องที่ผิดมาหลอกกันครับ มาหลอกกันนะ แต่พอมีพี่น้องเสื้อแดงมีคนรักความถูกต้องออกมา มันก็บอกด้วยในพวกเผาบ้านเผาเมืองมันว่างั้น นะครับ แม้แต่วันนี้เนี่ย ไอ้คนที่สั่งฆ่าคนเป็นร้อย มันยังบอกมันทำถูกอยู่นั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเลือกคนที่คิดถูกเข้าไว้ก่อน ถ้าไปเลือกไอ้พวกคิดผิดพี่น้องก็จะผิดตามไปด้วย แล้ววิภูแถลงท่านสส ท่านก็บอกว่า ไอ้เรื่องสร้างถนนหนทางไฟฟ้าประปาหรือว่า สวัสดิการอย่างอื่น เอาไว้ก่อน นายกคนเดิมเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยเมื่อปีที่แล้วน้ำไม่ท่วมเลยเพราะฉันทำ อันนั้นก็ไม่รู้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ว่า เราต้องเอาหัวใจของคนที่คิดถูกเข้าใจความถูกต้องหรือไม่ถูกต้องเอาเป็นบรรทัดฐานก่อน พี่สมบูรณ์สนิท ที่จริงก็ไม่ได้สัมผัสกับผมมากนัก เพราะผมไม่ได้เป็นนักเรียนใน ผมเป็นนักเรียนนอก ไม่เรียนแล้วในประเทศไปเรียนเมืองนอก ก็เลยไม่ได้คลุกคลีกับพี่เขา แต่ ผมอยากจะบอกกับพี่น้องให้ฟังว่า เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2549 แม้ย้อนหลังนานเหลือเกิน และก็ก่อนหน้านั้น ไอ้ที่อาคารศรีจุลทรัพย์เมื่อก่อนกกต.เขาตั้งอยู่ที่นั่น ไอ้ส่วนหนึ่งพันธมิตรมันอยู่ ลานพระบรมรูปทรงม้าอยู่ถนนราชดำเนิน แต่อีกส่วนหนึ่งนำโดยแขนงของพันธมิตร นำโดยนายสมานศรีงาม ยกกองคาราวานมาตั้งเต็นท์ สมัยนั้นเนี่ย ไม่ใช่กกต.ชุดนี้ มีพลตำรวจเอกวาสนาเพิ่มลาภ ที่ไม่ยอมทำตามรู้ผิดรู้ถูก ไม่ยอมทำตามไอ้พวกนั้น จัดการเลือกตั้ง ท่านก็คิดว่ากกต.ในสมัยนั้นคิดว่า ถ้าเลือกตั้งปกติแล้วเนี่ย เราก็เข้าคูหา หันหน้าออก แล้วก็กา ท่านก็คิดว่า ถ้าไอ้หันหน้าออกนี่ไม่เห็นมือไอ้คนกา ว่ามันจะทำยังไงบ้างมันจะเอาโทรศัพท์มือถือถ่ายเบอร์ที่มันกาแล้วเอาไปเบิกสตังค์ไอ้คนจ้างให้กา มันทำอะไรก็ไม่เห็นเพราะว่าคูหามันบัง ไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดเลย เสร็จแล้วกกต.ในยุคนั้นก็บอกว่าไม่เอา กลับหน้าใหม่ ให้หันหน้าเข้าผนัง หันก้นไปทางคนดู มึงจะขยุกขยิกเอาควักกล้องถ่ายรูปมาถ่ายเบอร์ที่กาคนข้างหลังเห็น ก็เป็นเหตุผลของเขา ไอ้หันหน้าออกหันหน้าเข้า เรื่องแค่นี้แหละครับ มันก็ไปไล่กกต.กัน ไปตั้งหลักปักเต็นท์ เย็นมามันก็ปราศัย เอาถนนหลวงตรง สะพานหัวช้างสะพานยศเสนะครับ ครึ่งถนน รถก็เดินไม่ได้เย็นมาชาวบ้านเดือดร้อน แถวนั้นเขาก็จะเป็นลมตายอยู่แล้ว ก็มีคนมาบอกผม ว่าเอ๊ะเราต้องแสดงบทบาทอะไรหรือเปล่า และ25พฤษภา เหลืออีกไม่กี่วันจะถึง9มิถุนา2549ซึ่งเป็นวันที่พระเจ้าอยู่หัว ครองราชย์ครบ60พรรษา60ปี จะมีงานใหญ่ พระมหากษัตริย์ต่างบ้านต่างเมืองจะมาประเทศไทยแต่ไอ้พวกเวรตะไลเนี่ยสร้างความรกรุงรังอยู่หน้ากกต.ครับ มีพวกเรามาปรึกษาว่าเอาไงดี ผมก็บอกว่าเดี๋ยวไปช่วยกันเก็บซะเลยพวกเต็นท์พวกอะไรมันเนี่ยเก็บให้เรียบแล้วเอาไปไว้สน.พญาไท ตกลงกันได้ที่ ก็เลยนัดกัน แล้วก็ไปที่ไอ้ที่มันตั้งไว้หน้ากกต.นั่นน่ะ ตั้งเต็นท์ตั้งเครื่องเสียงตั้งเวทีตั้งอะไรก็ไม่รู้ ผมก็ไปบอกไอ้คนเฝ้าว่าขอโทษนะ มันรกรุงรังบ้านเมืองเหลือเกินนี่เดี๋ยวอีกไม่กี่วันแล้วจะเป็นวันมหามงคลอันยิ่งใหญ่ ขอเก็บก่อนเถอะ เราก็จัดการเก็บเรียบร้อยใส่รถบรรทุก6 ล้อเอาไปส่งให้สน.พญาไทอยู่มา3 วันเท่านั้นละมันไปฟ้องศาลเองครับ ตั้งข้อหาปล้นทรัพย์ และทำให้ทรัพย์เสียหาย พี่น้องที่เคารพ ข้อหาหนักเสียด้วย แล้วเราก็สู้กันชั้นศาล พอมันไปร้องต่อศาลศาลก็ประทับรับฟ้องเลยเหมือนกันปั๊บ มันปล้นยังไงว่าปล้นกลางวันแสกๆแล้วก็ปล้นแล้วเอาไปให้ตำรวจ ในระหว่างที่ปล้นตำรวจยืนดูเป็นร้อย เพราะว่าตำรวจตรึงกกต.อยู่ สุดท้ายศาลประทับรับฟ้อง ก็จะต้องประกันตัวแล้ว ไอ้การประกันตัวนี่มันไม่ได้หมายความว่าเหมือนเรา ไปซื้อของ ยื่นมือปุ๊บซื้อปั๊บจ่ายตังค์ปุ๊บกลับมาไม่ใช่ ศาลก็เลยนัด11 คนด้วยกันมีนายชินวัตร บุญพาดเป็นหัวโจกโจรปล้น อีก10 คน 11ทั้งผม ศาลก็ประทับรับฟ้องว่าความผิดมีมูล เสร็จแล้ว เขาก็เอากุญแจมือใส่ร้อยทั้ง11 คนนะครับยาวเป็นแถวเลยครับ แล้วก็ให้ลงไปคอยอยู่ใต้ถุนศาล รอประกันตัวขังก่อน ผมต้องเดินชักแถวกันครับ ดูแล้วเหมือนกับมดงามมันต้องเดินตามกันเป็นแถว เพราะมันใส่กุญแจมือติดกันหมด พี่น้องที่เคารพครับ เสร็จแล้วไปใต้ถุนศาลก็เหมือนเรือนจำเรือนคุกนี่แหละข้างล่างเขาไว้ขังคน และคนที่ดูแลก็คือมาจากเรือนจำมากับพี่สมบูรณ์นี่แหละ แต่พี่สมบูรณ์ก็เป็นหัวหน้า ผมก็ไม่ได้ว่าพี่น้องชาวใต้เลยนะ พอเดินเข้าห้องใต้ถุนศาลเป็นแถว เสียงทองแดงบอกให้พวกมึงขังให้เข็ด ผมใจเหี่ยวหมดเลย ทำไมต้องขังเราด้วย เสร็จแล้วก็ขังครับอยู่ข้างล่าง ก็พี่สมบูรณ์นี่แหละครับ เป็นหัวหน้าเขาอยู่ตอนนั้น ท่านก็บอกเฮ้ยไม่ต้องขังแล้วก็มานั่งอยู่ห้องทำงานกูนี่ก็เรียบร้อยผมก็เลยดังหายใจอยู่นั่นได้ที่เป็นอย่างนี้เนี่ยครับ ไม่ใช่เขาดีกับเราแล้วเราจะต้องมาหาเสียงให้เขา เขารู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกเหมือนกับที่ผมบอกแล้วไง ว่ารู้ผิดรู้ถูก ไอ้ตอนนั้นมันมาไล่ทักษิณ ไล่เพื่ออะไรครับ ไล่เพื่อให้ทักษิณไปซะไปอยู่ที่ไหนก็ไปซะ เพราะไอ้พรรคประชาธิปัตย์มันสู้ทักษิณไม่ได้ เขาก็เลยไม่ให้ทักษิณอยู่มีแค่นี้ครับ ถ้าเกิดทักษิณอยู่เนี่ย มันสู้ไม่ได้ ก็ต้องหาวิธีไล่ โกงบ้างอะไรบ้างก็ต้องไล่กันไปไล่ไม่ไปก็เลยให้ทหารเอาปืนมานั่นคือเขาทำ แต่พี่สมบูรณ์ได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรอะไรผิดอะไรถูกต้องเลือกตรงนี้ครับ ตรงนี้แหละที่น่าเลือกนะ จึงฝากพี่น้องไว้ครับ ถ้าไอ้บางคนเนี่ยมันรู้ผิด แต่ว่ามันไม่ยอมทำตามว่าอันนั้นผิดหรือถูก เห็นไหมครับ ไอ้พวกสวเลือกตั้งลากตั้ง กี่คนครับ รวมทั้งพรรคประชาธิปัตย์ มันไปแจ้ง ไปร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญผิด จะล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ทั้งที่มันทำผิด เขาไม่ให้ไปร้องต่อศาลทีเดียวคุณต้องไปร้องต่ออัยการ ไปร้องกับอัยการสูงสุดก่อนให้อัยการสูงสุดเป็นผู้จัดการวินิจฉัยว่าผิดหรือถูก แล้วค่อยมาร้องต่อศาลอัยการต้องมายื่นต่อศาล แต่ถ้ามันไปยื่นต่ออัยการมันรู้ว่าเรื่องนี้ไม่ผิดเดี๋ยวอัยการไม่ยื่นกูเลยยื่นเองนี่เลยครับ นี่รู้ว่าผิดรู้ว่าไม่ผิดแต่กูจะทำเนี่ยทำผิดเป็นถูกทำถูกเป็นผิด เพราะฉะนั้นพี่สมบูรณ์สนิทเนี่ยครับ เป็นคนที่รู้ว่าถูกหรือผิด ถ้าผิดกูไม่เอา กูเอาความถูกต้อง นี่น่าเลือกตรงนี้ครับ น่าเลือกตรงนี้ แต่ไอ้เรื่องที่จะไปทำนั่นทำนี่ มันก็น่าเลือกอีกเหมือนกัน ถ้าเลือกคนละฝั่ง ผมบอกว่ายิ่งขณะนี้เดี๋ยวนี้เนี่ยครับพี่น้องที่เคารพ การเมืองแบ่งขั้วอย่างชัดเจนที่จริงเราไม่ได้เริ่มแบ่ง แต่มันแบ่งมาโดยอัตโนมัติก็เพราะไอ้พวกนั้นมันต้องการให้มีอำนาจอยู่เสมอ แล้วมันก็ทำผิด พวกเราก็ไปต้านความผิด ว่าเฮ้ยเองอย่าทำผิด มันจึงมีคนสองกลุ่ม วันนี้ เพราะฉะนั้น กลุ่มเสื้อแดง กลุ่มรักความเป็นธรรมรู้ว่าอะไรผิดอะไรถูก ก็ไปสนับสนุนพรรคเพื่อไทย ให้เป็นรัฐบาล ตอนนี้อำนาจรัฐอยู่ที่พรรคเพื่อไทย ได้อำนาจรัฐเพราะคนเสื้อแดงรู้ผิดรู้ถูกทำไมไม่ไปเลือกภูมิใจไทยอ่ะ ก็เพราะว่ารู้อะไรผิดรู้อะไรถูก เพราะฉะนั้น เราต้องเลือกซีกที่อยู่กับรัฐบาลอย่าไปเลือกฝั่งตรงข้ามนะ พี่น้องที่เคารพกทม.ผู้ว่ากทม.เป็นคนของพรรคประชาธิปัตย์มาหลายสมัยแล้วผมจะเล่าให้ฟังนิดเดียวก็จบ ทหารมายึดอำนาจ พวกเรา กับพี่น้องที่นี่ด้วย เราก็จะไปไล่จะไปต่อต้านเผด็จการ เราก็ไปใช้สนามหลวงจำได้ไหมครับ ไอ้ผู้ว่ากทม.มันเอาเหล็กมากั้นสนามหลวงไอ้เหล็กแผงเนี่ยแผงเหล็กอย่างเนี้ย แล้วใส่กุญแจล้อมไว้มันไม่ให้พวกเราเข้าไปจำได้ไหมครับ เพราะผู้ว่ากทม.มันเป็นคนของพรรคไหน มันคนละซีก เสร็จแล้วมันก็เอาเหล็กมาใส่กุญแจล้อมไม่ให้เข้าไป เวทีเราบางทีต้องรถจอดรถอยู่ไกลๆแบกไม้คนละชิ้นแบกเหล็กคนละท่อนเข้าไปเพราะมันไม่ให้รถเข้าไป มันขัดขวางทุกวิถีทาง เพราะมันอยู่คนละขั้วคนละค่าย อะไรก็ตาม ถ้ายุคนี้ณเวลานี้ควรเลือกขั้วนี้นะครับคือขั้วอื่นเอาไว้ก่อน ควรเลือกขั้วนี้ จะถามว่ารัฐบาลจะอยู่อีกนานไหม อยู่อีก4 สมัยเป็นอย่างน้อย4 4 16 16 ปี แต่พี่สมบูรณ์จะอยู่ถึง16 ปีหรือไม่เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ยังไงต้องเลือกนะ คนที่ไม่มีสิทธิ์เลือก แต่มีสิทธิ์ช่วย มีเพื่อนที่ไหนมีพี่มีน้องที่ไหนถ้าเลือกกันแค่นี้จ้างก็สู้เขาไม่ได้เนี่ย มีพี่มีน้องบอกกัน ว่าเอาคนที่รู้ผิดรู้ถูก อย่าไปเอาไอ้คนที่พาไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่เที่ยวนั่นเงินตัวเองก็ไม่จ่ายเอาเงินหลวงจ่ายเสร็จแล้วบอกไอ้นี่ดีว่างั้น เงินพวกเราเอามาให้พวกเราเที่ยว พอเที่ยวเสร็จแล้วดีก็ได้ไปกินข้าวกับเขาหน่อยบอกดีแล้ว แต่ไม่ใช่ที่นี่ที่อื่น ที่นี่ไม่มีมึงเลี้ยงให้ตายกูก็ไม่เลือก นี่แหละครับ ฝากพี่น้องไว้ ยังไงเบอร์3นะครับไอ้ที่เลือกไม่ได้ไปช่วยกันหน่อย ที่เลือกได้ก็ช่วยกัน อธิบายให้พี่น้องเข้าใจ ปากเกร็ดทั้งหมดให้เข้าใจทั้งหมด แล้วก็กาเบอร์3 เบอร์อื่น นับไม่ได้จำไม่ถูก เข้าคูหาเบอร์3อย่างเดียว แล้วจะได้คนที่รู้ผิดรู้ถูกนี่คือคนความเป็นธรรมครับพี่น้องครับจะได้มาอยู่กับพวกเรา เอาคนที่เป็นธรรมรู้ผิดรู้ถูกมาเป็นผู้นำทุกอย่างดีเองครับขอบคุณมากครับพี่น้องครับ